สวัสดีครับ ก็ อยากจะเล่าว่าความเป็นมาของนิสิตเนี่ยก่อนที่จะได้มาเข้าแข่ง World Final ครั้งนี้เขาเป็นมากันยังไงบ้างนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยอย่างแรกเลยโดยส่วนตัวของเด็กเนี่ยเด็กจะต้องเป็นคนที่รักการเขียนโปรแกรม นะครับผม เขียนเก่งไม่เก่งเนี่ยมันฝึกกันได้มันเป็น skill เป็นทักษะนะครับผมแต่ใจรักเนี่ยชอบหรือว่าที่จะค้นคว้าที่จะหาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับผม กับประการที่2เนื่องจากการแข่งขัน ACM เนี่ยมันแข่งเป็นทีมนะครับผม จุดหนึ่งก็คือเด็กจะต้องทำงานร่วมกันได้ ประเด็นที่เราเจอนะครับของที่จุฬาเนี่ยเราลองทั้งสองแบบเลยนะครับคือ เรามองว่ามันเป็นการแข่งขันนอกจากโปรแกรมแล้วเนี่ย โจทย์เนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับการคำนวณต่างๆนะครับก็เราก็เลยมีทีมผสมระหว่างเด็กที่เก่งทางด้านคณิตศาสตร์เก่งทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับอยู่พื้นฐานกลุ่มหนึ่งนะครับผมฟิสิกส์ก็มีนะครับแล้วก็เด็กที่อยากจับกันเอง นะครับอยากทำงานด้วยกัน ก็จริงๆยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าปัจจัยส่วนบุคคลนี่มันเยอะมากนะครับแต่อันนึงก็คือการทำงานเข้าขากันได้ของเด็กเนี่ย ต้องปล่อยให้เขาทำงานด้วยกันสักระยะหนึ่งนะครับอย่างทีมที่ประสบผลสำเร็จตอนนี้นะครับล่าสุดเลยปีนี้3ทีมที่1 2 3เนี่ยนะครับ ทีมแรกเนี่ย มาจากสาธิตจุฬาทั้งหมดเลย นะครับก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าเราไม่ได้หมายถึงโรงเรียนนะครับแต่เราหมายถึงว่าเขาสนิทกันมาตั้งแต่เด็กเลย อีกทีมหนึ่งเนี่ยมาจากมหิดลวิทยานุสรณ์ทั้ง3คนเช่นเดียวกัน นะครับอีกทีมหนึ่งมาจากอัสสัมชัญทั้ง3คน นะครับอันนี้เป็นอันหนึ่งเลยที่ เราก็เลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ที่เขาทำงานร่วมกันมานานนะครับบวกกับความที่เขามีใจรักเนี่ยเขาก็เลย มาประสบผลสำเร็จได้ส่วนหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นในมุมของเด็กนะครับและจากพฤติกรรมที่เห็นเนี่ยว่าเรารู้ได้ยังไงว่าเด็กคนไหนเนี่ยเราควรจะ ให้การสนับสนุนนะครับ ส่วนใหญ่เด็กจะมีความกระตือรือร้นนะครับสนามแข่งทุกวันนี้เนี่ยนะครับในปีหนึ่งเนี่ยผม น่าจะบอกได้เลยว่าทุกๆเดือนเนี่ยจะมีการแข่งขันเขียนโปรแกรมตลอดแหละนะครับที่เปิดโอกาสให้คนทั่วไปแข่งได้ นะครับ เข้าไปตามเว็บไซต์ของการแข่งขันเข้าไปตามเว็บไซต์ที่เขามีโจทย์เผยแพร่นะครับและมีการแข่งขันที่แข่งเสร็จแล้วมีเฉลยนะครับเด็กเหล่านี้เนี่ยจะมีแข่งได้เกือบทุกๆอาทิตย์ด้วยซ้ำไปนะครับมีเยอะนะครับเราก็เริ่มเห็นพฤติกรรมนะครับสิ่งที่เราในนามของมหาวิทยาลัยหรืออาจารย์ที่จะช่วยได้เนี่ยก็คือ สนับสนุนว่า ทำยังไงให้เขามีโอกาส นะครับที่จะได้ฝึกเยอะๆนะครับมีโอกาสที่ได้หาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เราก็มีทีมอาจารย์ส่วนทีมอาจารย์ที่จุฬาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าหลายคนก็คือโอลิมปิกเก่านะครับผมแล้วก็คนที่แข่ง ACM แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้เราก็จะมี แหล่งว่า เราจะบอกให้เด็กไปแข่งที่นู่นไปแข่งที่นี่อะไรเงี้ยนะครับผมคือ นี่คือออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับผม นะครับอันหนึ่งก็คือให้โอกาสเขาอันหนึ่งก็คือตอบคำถามส่วนใหญ่ก็คือตอบคำถามว่าถ้ามีโจทย์อย่างนี้มาจะแก้ยังไงโจทย์นี้มาจะทำได้ไหมนะครับผม แล้วก็พยายามหาโอกาสนะครับแต่น้อยมาก บางครั้งนะครับเราได้เจอกับ ใครที่เราคิดว่ามีความรู้ความสามารถมากพอนะครับเราก็เชิญเข้ามาคุยเล่าให้ฟังกับเด็กแล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องช่วยได้นะครับตั้งแต่รุ่นแรกๆที่แข่ง ACM มานะครับเด็กเหล่านั้นเนี่ยถึงแม้บางคนจะไปเรียนต่างประเทศจะทำงานแล้วก็ตามนะครับก็ยังกลับมาทุกครั้งนะครับที่จะมาช่วยเหลือแล้วก็แข่งเรานะครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆปัจจัยมันหลายๆอย่างจริงๆนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองสนใจนะครับอาจจะยังเขียนโปรแกรมไม่เป็นแต่ว่า ได้เห็นแล้วมี เขาเรียกมีแรงจูงใจจาก ได้เห็นว่าคอมพิวเตอร์ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้เยอะแยะมากมายก็ลองมาดูก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเองอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จในอนาคตก็ได้นะครับแต่จริงๆการแข่งขันคือการแข่งขันนะครับมันไม่ใช่ทั้งหมดของ คอมพิวเตอร์จริงๆนะครับต้องอยากจะบอกว่าแข่งขันเนี่ยมันก็มีผู้ชนะผู้แพ้นะครับหรือคนที่ไม่ได้เข้ารอบ ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นจุดตัดสินว่าเราไม่เหมาะสมในวงการนะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับผมเพราะการทำงานจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะ นะครับการทำงานในวงการคอมพิวเตอร์ไม่ใช่มีแค่การเขียนโปรแกรม นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ลองมาสัมผัสดูก่อนนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่าตัวเองเนี่ยไม่เข้าวงการคอมไม่ได้หรอกไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับมีคนที่ประสบผลสำเร็จทางคอมพิวเตอร์เยอะแยะมากมายที่ เขียนโปรแกรมเป็นนะครับเขียนโปรแกรมได้แต่อาจจะไม่ได้ฝึกถึงขนาดที่คล่องจนกระทั่งมาแข่งขันได้นะครับ ก็อยากจะฝากไว้ นะครับขอบคุณครับ